เขาจะไม่มี gossip เหมือนกับอย่างนี้หรอคะคือแน่นอนตอนไม่มีโซเชียลหรอกถ้ามีโซเชียลนะพี่ปิดไม่ได้หรอกใช่ป่ะคะแต่ข่าวดาราข่าวซุบซิบอะไรเงี้ย
ไม่มี ครับ มัน
มีพี่บ๊อบบ้างไหมคะว่ามีครอบครัวแล้ว
ไม่มีฮะไม่
อืม
มีเลย
ซ่อนเก่งซ่อนเก่ง
ฮะ แต่ไม่ทอดเก่ง <laughs> ข่าวนั้นไม่มีแต่ว่าข่าวไปถึงหูแม่ของลูกเราเนี่ยมี
ว่า
อ๋อ
ว่าโอ้ยมีอะไรกับพุ่มพวงมีอะไรกับเจ้ารุ่นีมีอะไรกับนวราชบอกเฮ้ยเอาข่าวพวกนี้มาจากไหน
อืม
เล่นเรื่องไหนก็เป็นข่าวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ซึ่งมันไม่มีข่าวลงในสื่อแต่ว่าเขาไปสืบมา
เขาไปสืบมา
ผมบอก พอหนักๆก็ผมก็ถามจริงๆว่าเอาข่าวพวกนี้มาจากไหนได้ยินมาจากไหนเขาบอก พูดกันให้แซ่ดอะที่ร้านทำผมฮะ โอ้ center จุดศูนย์กลางของข่าวอยู่ที่นี่เองโอ้
แก้คดีนานไหมคะ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นที่ร้านทำผม
อื
ผมก็งงอ๋อผู้หญิงเยอะ
ม ค่ะ
ผู้หญิงก็คุย
พี่บ๊อบบอกว่าตอนแรกที่แต่งงานกันคุยกันได้รู้เรื่องว่าแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานนะเราทำงานหนักเขาไม่เซ้าซี้ไม่ถามไม่อะไรเพราะเห็นว่าเราเหนื่อย
ครับ
มันมีคำว่าตอนแรกอยู่
ครับ
แปลว่าตอนหลัง ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ตอนหลังคล้ายๆว่าหายไปนานไงฮะอยู่ต่างจังหวัดนานๆไปทำงาน
อ๋อคือเราไปถ่ายนานเงี้ยเหรอ
ครับผม
ครับ
ก็เขาก็ได้คงได้ข่าวว่า แต่ข่าวที่มาจากร้านทำผม
เขาไปทำผมบ่อย
<laughs> ทำผมบ่อยก็ได้ข่าวมาก็มันก็ไม่มีมูลไม่มีมูลในเมื่อไม่มีมูลก็ไม่เป็นข่าวพอไม่เป็นข่าวก็ไม่เป็นความจริง
แต่ว่าณวันนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทะเลาะกันหงุดหงิดกัน
ใช่ครับต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าเราก็มนุษย์ธรรมดานะครับแต่เรามีสติแค่นั้นเองว่าถ้าเราเล่นกับนางเอกเล่นกับนักแสดงคนไหนก็แล้วแต่แล้วก็เกิดมีใจด้วยกัน
ค่ะ
เราก็ต้องคำนึงว่าเฮ้ยที่บ้านเขาจะเป็นยังไง
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนนี้นะครับเขาก็เป็นดาราเขาก็เป็นนักแสดงดัง
อืม
และถามว่า ถ้าเกิดมีข่าวออกไปคนที่เสียหายคือ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายผมคิดว่าคิดผิด
ค่ะ
นะครับสังคมไม่ได้ยอมรับตรงนี้ว่าเฮ้ย ผู้หญิงมีแฟนหลายคนได้
ค่ะ
นะครับหรือว่าผู้หญิง ไปแย่งสามีคนอื่นสังคมไม่ยอมรับ
ค่ะ
แต่แปลกนะสังคมยอมรับว่าผู้ชายมีหลายคนได้มีเมียน้อยได้มีอะไรได้ผม
เราจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาด้วยนะคะบางคนออกแผนเลยว่าเอ้ยผู้ชายก็เป็นแบบนี้
ครับ แต่ยุคนี้แปลกนะผู้หญิง มีได้นะผู้หญิงมีแฟนหลายๆคนได้โลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ โลกยุติธรรมค่ะพี่ นะคะ
นะครับผมอยากเกิดยุคนี้จัง
เฮ้
<laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น
ย
ก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แฟร์กับคนที่บ้านแล้วไม่แฟร์กับแฟนที่อยู่ในวงการเดียวกันด้วย
ค่ะ จากตอนที่มีปัญหาตอนนั้นเนี่ยเป็นปัญหาถึงขั้นว่ามันบั่นทอนความรู้สึกดีต่อกันไหมคะในครอบครัว
ดีนะฮะดีแต่ว่าเราต้องประคอง การสร้างให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย
อืม
ดีได้ต้องมีเวลาให้เวลา กับเขาได้แต่นั่นคือสิ่งที่อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของเราก็ได้คือเราไม่ค่อยมีเวลา
อืม อืม
ตรงนี้
ค่ะ
แล้วเรา
ไม่มีเวลานี่คือขนาดไหนอะพี่
ไม่มีเวลาก็คือว่าในหนึ่งเดือนอาจจะกลับบ้านแค่4 วัน 3 วัน
ติดกันไหมฮะ
โอ้โฮ
ก็ไม่ติดเท่าไหร่ครับ ก็คือกลับมาโอเคพักปุ๊บนอนหน่อยนึงแล้วก็ เช้าวันรุ่งขึ้น ก็ไปทำงานต่อ
แล้วเขาไปยาวเลยเพราะมันอยู่ต่างจังหวัดเงี้ย
ครับไม่กาญจนบุรีก็เชียงใหม่ไม่เชียงใหม่ก็สระบุรีไม่สระบุรีก็ลพบุรี
อืม
ผู้คงผู้แคเนี่ย ทะลุหมด <laughs> ก็คือมันเป็นจะบอกว่าชีวิตของนักแสดงไทยเนี่ยผมว่ามันรันทดนะเพราะมันต้องที่เขาบอกนอนกลางดินกินกลางทรายก็ใกล้เคียงเพราะนอนในรถอย่างเดียว
ค่ะ
ก็รันทดเหมือนกันคือค่าตัว <laughs> นอกเหนือจากค่าตัวไม่ค่อยได้เต็มแล้วเนี่ยนะฮะอาหารการกินก็ไม่สมบูรณ์เหมือนสมัยนี้ในยุคนี้แล้วก็เรื่องการทำงานก็ไม่ จะบอกว่าไม่โปรก็ไม่ได้เพราะว่ายุคนั้น10ไม่เกิน10คนยังทำหนังได้
อ
ยังผลิตหืนังได้แต่ในยุคนี้โอ้โหเป็นกองทัพ
ม
40-50 คน
ค่ะ
ครับยุคนั้น ก็ดีก็มันพัฒนาเรื่อยๆนะครับ
การพยายามจะเรียกคืนความไว้วางใจอะค่ะพี่บ๊อบทำยังไงบ้างคะนอกเหนือจากการอธิบายว่าเฮ้ยไม่จริงเอ้ยไปได้ข่าวจากไหนมา เราได้ลองพยายามสร้างความน่าไว้วางใจขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ บางทีก็ work บางทีก็ไม่ work ฮะคือบางทีเราใช้เหตุผล คือเราเป็นคนที่ พูดครั้งเดียวน่าจะเข้าใจ
อืม
พูดหลายๆครั้ง ก็จะเป็นเรื่องชินไปละ
ความไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นจากตัวของ ภรรยาพี่ในตอนนั้นเนี่ย
ฮะ
มันเกิดขึ้นจากร้านทำผมล้วนๆเลย
กระแสมาจากตรงนี้ครับ
หรือมันเกิดขึ้นเพราะตัวพี่เคยไปทำอะไรให้เขาไม่ไว้วางใจก่อนจริงๆบ้างหรือเปล่า
สมมติเราทำงานเสร็จแทนที่เรารีบกลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็ทะเลถลายว่าอ๋อ บ๊อบมาบ้านพี่หน่อย
อืม
ประมาณนี้มันก็ไปเรื่อยคือมันงานสังคมละตอนนี้เพราะเมื่อก่อนไม่มีมือถือเนี่ยฮะ ใช่ไหมฮะไม่มีมือถือที่จะโทรไปบอกที่บ้านว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะกลับบ้าน
อืมมันยากเหมือนกันนะอุปกรณ์มันไม่ได้แบบอำนวย
แต่ที่ มันยาก ครับใช่
ค่ะ
มันก็เลย การ communication หรือสื่อสารนี่มันก็ คลาดเคลื่อนอะไรต่างๆแล้วเราบอกเฮ้ยเราไม่มีอะไรจงเข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจเราไม่รู้จะทำยังไงเพราะเราเป็นคนที่ประเภทพูดครั้งเดียวช่วยจำหน่อย
ค่ะ อืม
เพราะเราเป็นคนที่ ปฏิบัติตัวมาอย่างนี้ตลอด
ค่ะค่ะ
แล้วถึงทุกวันนี้40 ปีที่อยู่ในวงการก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราก็ไม่มีชื่อเสียงเสีย
Club Friday Show.